ถ้าเราจะเลือกซื้อรองเท้าสองคู่นี้ตามการออกแบบของ HOKA Clifton สิบสำหรับคนเท้าปกติ Arahi แปดสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบน ผมก็คงไม่ต้องมานั่งเล่าคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะนำรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ยอดฮิตนะครับรองเท้าที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ HOKA ทั้งคู่นะ มาเล่าแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ นั่นก็คือ HOKA Clifton สิบ นะครับกับ HOKA Arahi แปด อ่ะสองคู่นี้ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนๆ HOKA หรือว่าไม่ต้องเป็นแฟน HOKA ก็ได้นะครับ หรืออาจจะอยู่ในวงการรองเท้าวิ่ง รู้จักรองเท้าวิ่งมาเนี่ย คงจะทราบกันดีครับว่าการออกแบบของรองเท้าสองคู่เนี่ยการใช้งานคือแตกต่างกันมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือในตระกูล Clifton เนี่ยจะเป็นรองเท้าสำหรับคนที่มีเท้าปกตินะครับ เท้าปกติก็คือเท้าไม่ล้มไม่แบนนะครับ เป็นพูดง่ายว่าเป็นเท้าปกตินะครับสำหรับ Arahi นะครับตระกูล Arahi ก็จะเป็นรองเท้าที่ออกมาสำหรับการ support นะครับคนที่มีอาการเท้าล้มเท้าแบนโดยเฉพาะนะ เพราะนั้น มันก็เรื่องง่ายๆเนาะใครเท้าปกติก็ไป Clifton นะครับใครเท้าแบนเท้าล้มก็ไป Arahi แปดนะ เพราะนั้นคลิปนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ อะไรกันวะเนี่ย เอาไหม <laughs> เออ เพราะว่าจริงๆเนี่ยบอกเลยว่ามาในตระกูลนี้ปัจจุบันเนี่ยบอกเลยมันสามารถใช้งานได้ทั้งสองคู่แบบไม่เคอะเขินเลยนะครับ เรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องสเปคที่มันแตกต่างกันนิดนึงแล้วกันเนาะคือหน้าผ้าเนี่ยเอาเอาดีไซน์ก่อนแล้วกันดีไซน์ก่อนเนาะ ดีไซน์ Clifton ไม่เหมือนกันนะ บอกเลย เห็นไหม นี่ สีขาวสีจะเรียกว่าขาวไหมสีเทาแล้วกันเนี่ยเทาเชือกเหลืองเนี่ยคือ Arahi แปด สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยคือ Clifton สิบ นะครับ อ่าดูดีไซน์ก่อน ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งสำหรับผมส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมถูกเส้น <laughs> โดนเส้นถูกจริตกับ ตัว Arahi แปด มากกว่านะ คือ Clifton ก็สวยครับ Clifton ก็สวยแต่ผมว่าอาจจะแบบด้วยความที่มันมีลายเส้นอะไรเยอะๆเนี่ยผมอาจจะรู้สึกชอบรองเท้าที่มันค่อนข้างเรียบๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นยกแรกเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า Arahi แปด มันดูมันดูใส่ง่ายกว่า มันดูหน้าตาแบบใส่เที่ยวใส่อะไรมากกว่า อาจจะด้วยสีด้วยนะ แต่ผมว่านอกจากสีแล้วเนี่ย เรื่องลวดลายบน upper เรื่องการออกแบบเนี่ยสีสันลวดลายบน midsole อะไรเนี่ยผมว่าก็แตกแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัว Clifton เนี่ยมันมีความเป็นดูเป็นรองเท้าวิ่ง ดูเป็นแบบโฉบเฉี่ยว เน้นลวดลายมากกว่าตัว Arahi แปด ที่ผมว่ามันดูมินิมอลดูใส่ง่ายมากกว่านั่นเองนะครับ ตัวหน้าผ้า upper เนี่ยเออ ก็เผินๆเหมือนจะเหมือนกันนะ เหมือนจะเหมือนกันเนาะแต่ว่าในของตัว Arahi แปดเนี่ยผมว่ามันก็ดูมีความนุ่มแล้วก็ดูเรียบกว่าเออดูนุ่มแล้วก็ดูเรียบกว่านะครับที่สำคัญคือตัวหน้าเท้าเนาะบริเวณ toe box แล้วก็หน้าเท้าเนี่ย Arahi แปดก็มีความกว้างกว่าเออรู้สึกว่าคนที่เท้ากว้างเนี่ยสามารถใส่ได้เนาะซึ่งโดยปกติเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นหน้า สอง อี นะครับหน้า Y อ่ะเออหน้า สอง อี ด้วยนะครับแต่สองคู่นี้เป็นหน้าปกตินะหน้า D นะครับหน้าปกติซึ่งไซส์เท่ากัน เก้า ยู เอส เหมือนกันสองคู่นี้นะครับแต่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่าเจ้า Arahi แปดเนี่ยมันกว้างกว่า หน้าเท้ากว้างกว่านะครับหลังคาเท้าอะไรก็รู้สึกว่าโปร่งมากกว่า Clifton สิบ ด้วยนั่นเองนะเพราะนั้นในความใส่สบายเนี่ยก็คือตัวคลิปตัว Hoka Arahi แปด ก็จะรู้สึกว่ามีพื้นที่ข้างในมากกว่าเนาะมากกว่าเจ้าตัว Clifton สิบ นั่นเองนะครับมาถึงตัวบริเวณ collar รอบๆข้อเท้าเนี่ยดูเผินๆเหมือนจะเหมือนกันใช่ไหม นี่ มีจะงอยจะงอยเหมือนเหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าจับเข้าไปเนี่ย สัมผัสได้เลยนะครับว่าตัว Clifton สิบ เออ Clifton สิบ ฟองน้ำบริเวณ collar เนี่ยจะมีความหนามากกว่าหนานุ่มมากกว่านะครับหนานุ่มมากกว่านะครับขณะที่ Clifton เนี่ย Clifton จะฟองน้ำจะดูบางกว่านะครับแต่การล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยไม่ต่างกันนะเออแต่จะบอกว่ามันแตกต่างกันนะสัมผัสก็รู้เลยดูด้วยตาเปล่ายังยังพอมองออกเลยมั้งว่า Clifton สิบเนี่ยฟองน้ำรอบข้อเท้ามันจะดูมีความหนานุ่มมากกว่านั่นเองนะตัวอะไรอีกอ่าสำหรับตัว โฟมชั้นกลางนะครับจะเป็นโฟม ซี เอ็ม อี วี เอ เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ stack height ต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือของ Clifton เนี่ยส้นเท้า สี่สิบสอง ครับ ด้านหน้า สามสิบสี่ นะ Clifton สี่สอง สามสี่ drop แปดนะครับขณะที่ Arahi นะครับส้นเท้า สามสิบเก้า ด้านหน้า สามสิบเอ็ด drop เท่ากัน drop แปดนะครับแต่ว่า Arahi จะเตี้ยกว่าเตี้ยกว่า สามสิบเก้า กับ สี่สิบสอง เตี้ยกว่า สาม มิลเออดูเหมือนไม่เยอะนะแต่เวลาใส่ผมว่ารู้สึกได้นะคือพอตัว Clifton เนี่ยมีความหนากว่า สาม มิลเนี่ยความรู้สึกก็เลยรู้สึกว่าหนานุ่มขึ้นนะครับแต่ว่าหนานุ่มกว่าพูดผิด Clifton จะรู้สึกว่าหนานุ่มกว่า Arahi นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว Arahi เนี่ยที่แตกต่างจาก Clifton ก็คือจะมีตัว H frame เนาะเป็นตัวเฟรมตัวเนี้ยเออตัวเฟรมที่เป็นตัว support เท้าในการวางเท้าเนี่ย ทำให้มั่นคงขึ้นนะครับมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ H frame เนี่ยมันมีความเป็นแบบเนื้อแข็งๆแน่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลา feeling ใส่เนี่ยก็จะรู้สึกว่า Arahi เนี่ยมันแน่นกว่า firm กว่าก็คือเพื่อความมั่นคงเนาะแต่ Clifton มันก็จะรู้สึกนุ่มกว่านั่นเองน้ำหนักสองคู่นี้ไซส์เท่ากัน ไซส์ เก้า ยู เอส เหมือนกันนะครับ Clifton สิบ จะอยู่ที่ สองร้อย ส องร้อยหกสิบแปด กรัม เออ ขณะที่ตัว Arahi แปด สองร้อยหกสิบสอง กรัม เฮ้ย ผมเหมือนจะชั่ง เออ ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกัน แต่ว่าชัดเจนว่าตัว Arahi แปด เบากว่า เบากว่าก็อย่างที่บอกครับ เบากว่าในส่วนของตัวโฟมที่ที่เตี้ยกว่า แล้วก็ฟองน้ำผมว่าบางกว่านิดนึงนั่นเองนะ ให้ดูตรงนี้อีกดี อ่า ดูตรงนี้ดีๆอีกทีหนึ่ง พอยกเท้าขึ้นมา นี่ Arahi นะ พื้นขาวๆ ลายน้ำเงินเนี่ย Arahi อ่า ยางเขียวๆเนี่ยคือตัว Clifton นะครับ ถ้าเราดูตรงจุดที่วางเท้านะครับ สัมผัสพื้นเนี่ย สังเกตว่า Arahi กว้างกว่า ข้างหน้าอาจจะใกล้เคียงกันครับ ข้างหน้าใกล้เคียงกัน แต่ว่า Arahi ก็กว้างกว่านิดนึงนะ แต่ตั้งแต่ช่วงกลางเท้าเป็นต้นไปเนี่ย ตั้งแต่กลางเท้าเป็นต้นไปจนถึงส้นเท้าเนี่ย Arahi จะกว้างกว่าชัดเจนนะครับ เพราะนั้นมันจะวางเท้าได้นิ่งแล้วก็มั่นคงกว่านะ นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างในเรื่องของสเปคเนาะ ตัว pattern ยางก็แตกต่างกันนิดหน่อย เออ ไม่ได้เป็นนัยยะอะไร ใกล้เคียงกันแหละ แต่ต่างแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ความกว้างเนี่ย ชัดเจนเลยว่า Arahi แปด กว้างกว่า Clifton สิบ นั่นเองเนาะ มาถึงความรู้สึกของการใช้งานนะครับ ว่าทำไมผมถึงพูดว่า เออ มันไม่ได้ว่าเลือกง่ายๆ แบบเลือกแบบเท้าปกติ เท้าล้ม เท้าแบน ซ้ายขวา จบ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะจะบอกว่าผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มเท้าแบนนะครับ แน่นอน ผมบอกตรงๆเลยว่าผมรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบเจ้าตัว Arahi แปด มากกว่า Clifton เนาะ ด้วยสไตล์ที่เราเท้าล้มนะ แต่จะบอกว่าสำหรับคนที่เท้าล้มนะ ในรอบเนี้ยผมบอกเลยว่า Clifton สิบ ผมก็สามารถใส่ได้อย่างดี เออ บอกเลยว่ามั่นคงเลยนะ ถือว่าใส่ Clifton สิบ Clifton สิบ เออ เดี๋ยวอาจจะสิบบ้าง สิบ บ้างต้องขอโทษนะครับ แต่จะบอกว่า Clifton สิบ เนี่ยสามารถใส่ได้อย่างมั่นคงเลยนะครับ คนเท้าล้มเท้าแบน ถ้าไม่ได้ล้มบิดในจัดๆเลยจริงๆเนี่ย ผมว่า Clifton สิบ เนี่ย คนเท้าล้มใส่ได้เลยเนาะ สิ่งที่มันรู้สึกว่าแตกต่างจาก Arahi แปด นะครับ ก็คือมันนุ่มกว่า เออ มันนุ่มกว่าชัดเจน support กว่า คำว่า support หมายถึงว่าพอมันหนานุ่มเนี่ย เวลาใส่เวลาวิ่งเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันรู้สึกว่าเท้ามันแผ่มากกว่า หมายถึงว่าเวลาตัวโฟมมันมาสัมผัสเท้าเนี่ย มันรู้สึกว่ามีความนุ่มนวล เออ ไหลแล้วก็นุ่มนวลมากกว่านะครับ ขณะที่ Arahi แปด เนี่ยจะรู้สึกว่ามัน firm กว่า เออ firm กว่า แน่นกว่า เพราะว่ามันมีตัว frame อยู่เนาะ มีตัว H frame อยู่ตรงกลาง ซึ่งตัว frame เนี่ย มันจะเป็นตัวลักษณะเป็นโฟมเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันมีความหนาแน่น firm จัดๆนะ ที่มาประคองเท้าไม่ให้ล้มนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบเท้าล้มไม่มาก เออ ก็อาจจะดูที่ดีไซน์ก่อนก็ได้เนาะ แต่ผมจะบอกว่ามันสามารถใส่ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เพียงแต่ว่า character ของ Clifton มันจะนุ่มกว่า นุ่มกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะยุบกว่านั่นแหละ พูดง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ยุบเยอะนะ เออ ขณะที่ Arahi แปด เนี่ย มันจะเป็นสไตล์แบบ firm ๆกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รองเท้าสองคู่เนี่ยนะครับ กับเทคโนโลยี Smooth Meta Rocker เนี่ย ก็ช่วยส่งกลิ้งเท้าไหล่เท้าได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ เพียงแต่ว่า Feeling Foam มันแตกต่างเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าพอปรับมาเป็น Drop แปด เนี่ย ผมรู้สึกว่าพอเป็น Drop แปด เนี่ย มันวิ่งได้ง่ายขึ้นทั้งคู่เลย มันรู้สึกว่าวิ่งแล้วสบายเท้านวลเท้าทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้ากรณีเวลาเราใช้เดินใช้ยืนนานๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมชอบ Arahi แปด มากกว่าอยู่ดีด้วยความที่มันมั่นคงกว่ามีตัว frame ช่วย support เท้ามากกว่านะครับแล้วก็มันไม่ยุบเออมันไม่นุ่มเท่า Clifton เนาะเพราะนั้นเวลายืนเดินนานๆเนี่ยรองเท้าที่มันมีความ firm กว่านิดนึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยืนได้นานกว่าเดินนานๆสบายมากกว่านั่นเองนะครับก็แล้วแต่คนชอบนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าคนเท้าปกติบ้างล่ะถ้าคนเท้าปกติเนี่ยผมบอกเลยว่า ก็เลือกได้ทั้งคู่เหมือนกันเออเลือกได้ทั้งคู่เหมือนกันบอกเลยนะคนที่ไม่ได้เท้าล้มเท้าแบนเนี่ยผมจะบอกว่าสำหรับ Arahi แปด ในรอบเนี่ยเขาทำมาได้แบบ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆอ่ะไม่เหมือน Arahi เจ็ด Arahi เจ็ด ผมก็ไม่ได้ลองวิ่งจริงจังนะแต่เคยลอง Arahi หก นะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ย Arahi เจ็ด หก เนี่ยมันจะเป็น J frame ลักษณะ J frame ซึ่งเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มใช่ไหมผมยังรู้สึกว่าผมไม่ชอบใส่พวก Arahi เจ็ด Arahi แปด เลยรู้สึกว่ามันเมื่อยเออรู้สึกว่าไอ้เฟรม J frame เนี่ยมันดันจนเมื่อยเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับรองเท้าผมมักจะไม่ค่อยใส่รองเท้า support เท้าแบนเท่าไหร่เท้าล้มเนี่ยเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าใส่นานๆแล้วเนี่ยมันดันจนผมแบบเมื่อยเท้าเมื่อยข้อเท้าเมื่อยฝ่าเท้าอะไรเงี้ยแต่สำหรับ Arahi แปด เนี่ยบอกเลยว่า มันดันน้อยลง มันไม่ได้ support น้อยลงนะครับแต่มันดันฝ่าเท้าน้อยลงมันดันข้อเท้าน้อยลงซึ่งมันใส่สบายขึ้นใส่สบายขึ้นแบบชัดเจนเลยคู่นี้ผมสามารถยืนเดินนานๆนานๆยืนเดินนานๆได้โดยที่แบบไม่รู้สึกเมื่อยเท้าไม่รู้สึกแบบมันดันเท้าดัดเท้ามากเกินไปเพราะนั้นมันเลยทำให้ผมมองว่า Arahi แปด ในปัจจุบันเนี่ยคนที่เท้าปกติก็ใส่ได้เออคนที่เท้าไม่ได้แบนเท้าไม่ได้ล้มเนี่ยผมว่าก็ใส่ได้นะครับทำให้แบบเออมารอบเนี่ยทั้ง Clifton สิบ ทั้ง Arahi แปด เนี่ยผมว่าเลือกตามหน้าตาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เลือกตามวิธีการใช้งานถ้าเน้นเป็นแบบยืนเดินใส่ทำงานเยอะๆเนี่ยผมมองว่า Arahi แปด น่าจะตอบโจทย์กว่ายืนสบายกว่าขณะที่ถ้าเน้นวิ่งเออเน้นวิ่ง เน้นวิ่งถ้าในมุมผมนะคนที่เท้าล้มเท้าแบนเนี่ยในมุมผมผมก็ชอบ Arahi แปด มากกว่านะแต่ถ้าคนเท้าปกติทั่วไปเนี่ยถ้าชอบความนุ่มเออความนุ่มนวลเออนุ่มแล้วก็นวลเท้านวลฝ่าเท้ามากกว่าไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาดันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Clifton ก็จะนวลเท้านุ่มกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบความมั่นคงวิ่งได้มั่นคงด้วยแล้วก็ไหลไม่แพ้กันนะเออไหลไม่แพ้กัน ผมว่า Arahi แปด ก็ตอบโจทย์ได้ดีเนาะเผลอๆ Arahi แปด เนี่ยจะแบบสามารถควงเท้าวิ่งได้รวดเร็วกว่า Clifton ด้วยซ้ำเนาะเพราะ Clifton เนี่ยพอมันมีความนุ่มแล้วก็น้ำหนักมากกว่าหนากว่าเนี่ยมันเลยทำให้มีความยุบมากกว่าเออถ้าวิ่ง pace แบบช้าๆ pace แบบเจ็ดครึ่ง แปด เก้าเนี่ยผมว่าสองคู่นี้ไม่ไม่ไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่ถ้าเราแบบต้องการ speed ขึ้นมานิดนึงนะครับแบบ pace หก หกครึ่ง สมมุติประมาณนี้พอ หกหก ครึ่งหรือเร็วกว่านั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า Arahi แปด จะตอบสนองได้ดีกว่า ไม่ได้เด้งกว่านะ แต่พอมัน firm กว่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแตะแล้วมันมันไปเลยนะ ขณะที่ถ้าวิ่งเร็วๆด้วย Clifton เนี่ยผมว่ามันเจออาการยุบมากกว่านิดนึงเนาะเพราะนั้นก็แล้วแต่คนจะชอบเลยแล้วกันนะครับ ผมถึงบอกครับว่าสองคู่เนี่ยถึงแม้ว่าทางแบรนด์เขาจะบอกว่านี่เท้าปกติ นี่เท้าล้มเท้าแบนแต่มารอบเนี่ยผมว่ามันเลือกตามวิธีการใช้งานดีกว่า เลือกตามที่เราใช้งานมากกว่านั่นเองนะครับ เน้นเดินยืนเน้นความมั่นคง ใช้คำนี้แล้วกัน เน้นความมั่นคง คนเท้าล้มใส่ดี คนเท้าปกติใส่ได้ เน้นมั่นคงนะ เลือก Arahi แปด ครับ เพราะว่ามี H frame ที่ยืนยันว่ามันดันเท้าน้อยลงนะครับ ใส่สบายมากขึ้น แล้วก็ตัวพื้นที่การวางเท้าเนี่ยมันกว้างกว่า วางเท้าได้นิ่งกว่านะครับ เน้นความมั่นคง เลือก Arahi แปด นะครับ เน้นความนุ่มสบาย นุ่มสบาย smooth ลื่นไหลนะครับ ไปที่ Clifton สิบ นะ คือบอกเลยว่าคนเท้าล้มใส่ Clifton สิบ รอบนี้ใส่ได้ คนเท้าปกติใส่ Arahi แปด รอบนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องเลือกที่รูปแบบเท้า เลือกที่ feeling ความรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าคุณชอบแบบไหน เน้นมั่นคง หรือเน้นนุ่ม support นั่นเองเนาะ วนไหมคลิปนี้พูดไปก็งงไปไหมไม่งงหรอก แต่ผมพยายามจะ recap แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าสองคู่นี้ปีนี้ทำมาได้ดีและก็น่าสนใจนั่นเอง ส่วนผมถ้าจะเลือกจริงๆ แน่นอนรอบนี้ผมรู้สึกว่า Arahi แปด ถูกใจมากๆ โดนเส้นมากๆ ตั้งแต่หน้าตาแล้วนะ ตั้งแต่หน้าตาแล้วก็ feeling ดี ใส่ดี ใส่ได้หลากหลาย ทั้งเดินทั้งเที่ยวใส่ทำงานคู่นี้คือเป็นคู่ที่ผมใส่บ่อยที่สุดของปีนี้นะครับ ขณะที่ Clifton สิบ เนี่ย ผมคิดว่ามันแคบเกินไป ด้วยความที่ผมหน้าเท้ากว้างนะ คือถ้าจะใส่เนี่ยผมว่าต้องเลือก สอง อี น่าจะโอเคมากกว่านั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบทสรุปของรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ในตำนานของ Hoka ทั้งสองรุ่นนี้นั่นเองนะครับ Arahi แปด กับ Clifton สิบ นะครับ ใครที่เคยใช้ สอง คู่นี้ก็ลองมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง แต่ถ้าใครไม่เคยใช้แล้วกำลังเลือกหรือตัดสินใจอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของท่านได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ